ไหว้พระขอบคุณ เทวตักตะ ตักน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง สุปยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
พุทธกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เอายกตั้งยกตั้ง ยกต่อเยอะ เป็นไงอันนี้กันได้เลยได้เลย เรากราบตามที่ด้วยความเคารพแต่เมื่อเรากราบพระพุทธเจ้าอะไรมีปัจจุบันเลยอะไรนี้ให้ความเคารพ ถ้าไม่มีใครตักเลยว่าตั้งต้านเลย เอาตั้งนะโมความกล้องนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สังฆทานัง
สังฆทานัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
อุทิสสะ
อุทิสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สังฆทานัง
สังฆทานัง
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
อุทิสสะ
อุทิสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สังฆทานัง
สังฆทานัง
สังกัสสะ
สังฆัสสะ
อุทิสสะ
อุทิสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สุตินัง
สุทินัง
วัตเมตานัง
วัตเมตานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ยาวหัง
ยาวหัง
โหตุ
โหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
นะปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อายุเทมะ
อายุเทมะ
วันนังเตมะ
วันนังเทมะ
สังฆังเตมะ
สังฆังเทมะ
พลังเทมะ
พลังเทมะ
อิตังเมธานัง
อิทังเมธานัง
สเปสั
สัพเพสัง
มาตาปิตุนังโหนตุ
มาตาปิตุนังโหตุ
ขอเดชะผลศีลผลทาน
ขอเดชะผลศีลผลทาน
ผลบุญในครั้งนี้
ผลบุญในครั้งนี้
ขอให้ไปสำเร็จ
ขอให้ไปสำเร็จ
ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
อิตังเมตานัง
อิทังเมตานัง
สัพเพสัง
สัพเพสัง
เทวตานังโหนตุ
เทวตานังโหตุ
ขอเดชะผลศีลผลทาน
ขอเดชะผลศีลผลทาน
ผลบุญในครั้งนี้
ผลบุญในครั้งนี้
ขอให้ดลบันดาล
ขอให้ดลบันดาล
นำไปให้ถึง
นำไปให้ถึง
เทพเทวาทั้งหลาย
เทพเทวาทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ในที่แห่งนี้
ที่อยู่ในที่แห่งนี้
ณ ที่อื่นด้วย
ณที่อื่นด้วย
ที่ข้าพเจ้านับถืออยู่ด้วย
ข้าพเจ้านับถืออยู่ด้วย
อิตังเมตานัง
อิทังเมตานัง
สัพเพสัง
สัพเพสัง
เปตานังโหนตุ
เปตานังโหตุ
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
อุทิศส่งไปให้ถึง
อุทิศส่งไปให้ถึง
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
สัมภเวสี
สัมภเวสี
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้มีส่วนได้
ขอให้มีส่วนได้
ผลสังฆทานนี้
ในผลสังฆทานนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
อิมานิ
อิมานิ
มายังปันเต
มายังปันเต
ปัฏฐานิ
ปัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนปันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปัฏฐานิ
ปัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
อิทายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานานี้
สังฆทานานิ
ซึ่งเป็นสิ่งของใช้สอย
ซึ่งเป็นสิ่งของใช้สอย
พร้อมด้วยอาหารคาวหวาน
พร้อมด้วยอาหารคาวหวาน
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
ผลไม้หลากหลาย
ผลไม้หลากหลาย
น้ำและปัจจัย
น้ และปัจจัย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
จงโปรดรับ
สังฆทานี้
สังฆทานี้
สิ่งของใช้สอย
สิ่งของใช้สอย
พร้อมด้วยอาหารคาวหวาน
พร้อมด้วยอาหารคาวหวาน
สิ่งของที่เป็นบริวาร
สิ่งของที่เป็นบริวาร
ที่วางอยู่ตรงหน้านี้
ที่วางอยู่ตรงหน้านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ตลอดผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เทพเทวาทั้งหลาย
เทพเทวาทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ตลอดถึงเปรตอสุรกาย
ตลอดถึงเปรตสัมภเวสี
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
จงมีส่วนได้
จงมีส่วนได้
ผลสังฆทานนี้
ผลสังฆทานนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
โดยทั่วถึงกัน
โดยทั่วถึงกัน
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เอามาประเคนด้วย